สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ JinntRetroGame นะครับวันนี้มานอกสถานที่นะครับพาท่านผู้ชมไประลึกอดีตถึงดาราท่านหนึ่ง เราจะมาสัมภาษณ์ถึงเรื่องของเครื่องเกมนะครับที่ได้เล่นสมัยก่อนนั่นเอง เดี๋ยวเราจะพาไปรู้จักกับท่านนี้กันเลย อยากรู้แล้วใช่ไหมว่าใครงั้นเดี๋ยวเราไปข้างในเลยนะครับ เข้ามาอยู่กันด้านในแล้วนะครับ วันนี้มีแขกพิเศษนะครับ คุณตวงสาวิกา กาญจนามาศนะครับ
อืม
เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องเกมเรโทรนะฮะครับ
รู้สึกเป็นเขาเรียกนะ
นะ
ยุคโบราณนะ
ใช่ใช่ก็เป็นยุค 90 สมัยก่อนก็ล้วนแล้วแต่ผ่านกันมาทั้งนั้นนะครับแต่ติดใจอยู่เรื่องหนึ่งคือสมัยก่อนนะครับ
90 ค่ะ ค่ะ อืม เนาะ
ผมเนี่ยดูนะฮะการ์ตูนทางช่อง
อืม อ่า
9 แล้ว
ช่องเก้าการ์ตูน
ใช่พี่สาวผมเนี่ยแย่งผมเปิดรายการนะครับเป็นช่อง 7 นะครับ
ต้องเป็นช่องเจ็ดรุ่นนั้นเด็กๆต้องมีประสบการณ์ที่ดีคือตื่นเช้ามาต้องดูช่องเจ็ดต้องดูละครจากวงก่อนแล้วต่อช่องเก้าการ์ตูน
ใช่ ครับผม ต้องดู ใช่ คือผมนี่แบบ
ใช่
นั่งแย่งกันตบตี
ว่าใครไม่มีวัยนี้นี่ไม่ได้นะต้องไม่ใช่รุ่นนั้น <laughs> ค่ะ
ครับผม ก็ สมัยนั้นนะฮะจะมีละครพื้นบ้านนะฮะ
ใช่ใช่
ที่เป็นเรื่องแรกของคุณตวงสาวิกานะครับ
อืม จริงๆตวงเล่นอยู่สองเรื่อง
อ่า อ่าครับ
เรื่องแรกเลยคือมณีนพเก้ากับน้ำใจแม่
ครับ ครับ
คือจริงๆมันสองเรื่องตั้งแต่ตวงแบบตวงเด็กมากก็ตรงๆนะแต่ว่าจนทุกวันนี้คนก็ยังจำได้จาก
ครับ ใช่ไหมฮะ
ละครพื้นบ้านก็ขอบคุณทุกคนละกัน
อืม เรื่องแรกก็ดังเปรี้ยงเลยนะผมบอกเลยว่าสมัยช่วงที่แสดงเรื่องใช่เรื่องมณีนพเก้านะฮะ
ค่ะ ยุคนั้น ใช่ใช่
แล้ว
อภินิหารเยอะไง
ใช่แล้วผมเนี่ยคือหลังจากที่พี่สาวผมได้เปิดดูนะฮะผมก็ดู
อืม ชนะพี่สาวชนะ
ใช่ <laughs> ผมก็ดูนะแล้วก็ติดเลยฮะก็คือผมก็ติดด้วย
อืม อืม เออ
<laughs> นะครับ เป็นยุคที่มีความหลากหลายนะฮะของแต่ละสิ่งอย่างนะครับแล้วก็มีเกมเนี่ยเข้ามาในชีวิตประจำวันด้วยนะฮะเริ่มตั้งแต่เครื่อง
ค่ะ ใช่ อืม ค่ะ
Famicom เลยผมก็อยากจะสอบถามคุณตวงสวิกานะครับสมัยก่อนเนี่ยเครื่องเกมเครื่องแรกที่เคยได้เล่นเนี่ยคือเครื่องอะไรนะครับ
อืม เอาจริงๆเนี่ยนะคือจำแทบไม่ได้แล้วล่ะแต่ว่าด้วยตัวตนเองเนี่ยไม่ได้เป็นคนเล่นเกมเยอะขนาดนั้นแต่เราก็พอรู้จักอย่างอันที่เห็นเห็นเนี่ยจะคุ้นสุด
อืม ครับ อ่ะเกม
Nintendo <laughs> เชื่อว่าทุกคนต้องผ่านอันนี้เพราะมันเล่นง่ายแล้วมันแบบเครื่องมันไม่ใหญ่มากต้องมี
เกมบอย ครับ อ่าครับผม
ต้องมีก็สมัยนั้นมันก็จะมีเกมอะไรอะมาริโอ
มาริโอ
อย่างนี้
เทอร์ติส
เตอร์ติสแต่เตอร์ติสจริงๆมันดีมันช่วยบริหารสมองนะเอาจริงๆเนอะตอนนั้นก็เล่นไปเรื่อยๆอะไรก็ไม่รู้ต่อต่อไปเถอะโมโหก็ต่อ
เออ ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับ
<laughs> แล้วก็แบบระเบิดหายไป
ครับ
<laughs> อะไรประมาณนั้น
ก็ จะเป็นเหมือนกับคลายเครียดด้วยนะฮะสมัยก่อนก็เกมเรโทรนี่ใช่ครับคือ
ใช่ ค่ะ ก็ตามนั้นอืมเอ้ยแต่จริงๆมันสนุกนะมันได้เขาเรียกอะไรได้มีกระบวนการคิดใช่
ครับ ฝึกสมอง อ่าครับ
ใช่
อยากทราบจริงๆเกมเรโทรที่สมัยก่อนเคยเล่นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ที่ชอบมากที่สุดเนี่ยคือเกมอะไร
จริงๆอ่ะคือด้วยความที่ตวงเป็นเด็กสายศิลป์เนอะกระบวนความคิดเราจะซับซ้อนแล้วเรารู้สึกปวดหัวไงก็จะชอบเล่นอะไรที่แบบง่ายๆไม่ต้องอะไรมากอย่างมาริโอก็สนุกมันยังมีความเป็นด่านมีความด่านแล้วไม่ต้องมีแบบ
อืม ฮะ ครับ อืม ครับ
มีเห็ดมีอะไรอย่างเงี้ยมันก็เด็กๆเนอะมันก็เออสนุกตื่นเต้นดีว่าเอ้ยจะเจออะไรเราจะผ่านไปได้ไหมอะไรเงี้ย
ครับ อันนี้เล่นเล่นตั้งแต่มาริโอหนึ่งเลยใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่
อืมมาริโอตอนนั้นก็คือฮิตมากๆนะฮะ
ค่ะ อุ้ยฮิตมากฮิตมากคือทุกคนต้องรู้จัก
ครับ ทุกคนนี่
เนอะ
แน่นอนเลยนะครับ
ใช่
จนกระทั่งปัจจุบันนี่ก็ ทางบริษัท Nintendo ก็มาเปิดเป็น
ค่ะ
Universal นะครับเป็น Mario World
นะมัน ก็เหมือนมันก็กลับมาเนอะปีเนี่ยอย่างที่บอกค่ะด้วยความที่เทคโนโลยีมันมากขึ้นมันก็มีอะไรที่แบบมากขึ้นสนุกขึ้นตื่นเต้นขึ้นอือหือ
ใช่ ครับ ครับ นะฮะ คิดยังไงครับกับเกมในปัจจุบันที่ตอนนี้เน้นเป็นพวกออนไลน์ค่อนข้างเยอะ
อือหือ คืออย่างออนไลน์ตรงมองว่ามันก็อาจจะสะดวกมากขึ้นแล้วก็มีความหลากหลายมีความหลากหลายมากขึ้นแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็เขาเรียกว่าอะไรอะด้วยความที่ออนไลน์มันเข้าถึงง่ายแล้วบางทีเด็กๆอะค่ะ
ครับ ครับ ครับ
บางคนอาจจะยังไม่ได้มีวิจารณญาณหรือว่าการตัดสินใจที่ดีพอในการที่จะเลือกเกมของเขาคือต้องยอมรับว่าเกมสมัยนี้เนี่ยด้วยความที่มันมีความหลากหลายมันก็มีบางอย่างที่อาจจะอ่ะเหมาะกับเด็กอายุเท่านี้บางอย่างเหมาะกับเด็กอายุเท่านี้
อืมอืม ครับ ครับ
แต่พอมันเป็นออนไลน์ปุ๊บเนี่ยมันไม่ได้มีใครมาคุมหรือดูเขาก็อาจจะบางทีเด็กมากๆอาจจะไปเลือกเกมที่
อืม
มันอาจจะไม่ได้เหมาะกับวัยเขามันก็อาจจะในบางแง่มุมนะคะอาจจะ
ครับ อืม
ไม่เหมาะและอาจจะเป็นอันตรายกับเขาก็ได้มันก็อยู่
อืมครับผม
ที่ผู้ใหญ่คอยแนะนำด้วยแต่เอาจริงๆแล้วว่าเกมยังไงมันก็คือทุกอย่างมันมีทั้งข้อดีข้อเสียเพียงแต่ว่าเราจะเลือกใช้ยังไงแล้วก็มันสนุกกับมันได้ยังไงดีกว่าอือฮึ
คอยแนะนำใช่ ครับ อืมอืมอืม อืม ครับโอ้โฮเยี่ยมเลยครับคือ
ค่ะอือฮึ
สมัยนี้ก็มีเรื่องของเกมออนไลน์มาเยอะมากแล้วก็เด็กๆเนี่ยสมัยเนี้ยก็จะมีการเติมเงินเติมอะไรเงี้ยครับ
เนาะ ใช่ มันง่ายมันคือเมื่อก่อนเนี่ยดูซิต้องพก
ใช่
<laughs> ต้องพกแล้วคือกว่าจะได้เล่นเนี่ยคือต้องเก็บตังค์เองนะบางคนคือแบบคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้ซื้อให้ใช่ไหมก็ต้องเก็บตังค์เองต้องอะไรเองมันจะมีความแบบยากหน่อยเดี๋ยวนี้คือมันง่ายไปหมดก็
<laughs> ใช่ใช่ ใช่ ครับ อืม
ต้องเลือกดูให้เหมาะสมแต่ละวัยด้วยมากกว่าค่ะ
ครับ ช่วงยุคสมัยนั้นนะครับจะต่างจากสมัยนี้มากๆเพราะว่าสมัยนั้นเนี่ยการที่เราจะได้เครื่องเกมมาเครื่องหนึ่งเนี่ย
อืม อืม
บางทีเราต้องเก็บเงินซื้อซึ่งค่อนข้างยากเลยนะ
ใช่ ใช่จริง
ค่อนข้างยาก แต่สมัยนี้อะเกมจะค่อนข้างจะมาไวมาก
อืม คือเดี๋ยวนี้แบบเปิดโทรศัพท์ก็ได้แล้วอะเปิดโทรศัพท์มันก็เลือกเกมได้แล้วใครมีบ้านไหนมีคอมพิวเตอร์ก็เลือกได้แล้วมันเข้าถึงง่ายซึ่งมันก็ดี
อา ใช่ๆครับ ใช่ ครับ
มันก็ดีในเรื่องของโอเคเราก็เลือกเกมอะไรได้ง่ายขึ้นอย่างที่บอกคือก็ต้องระวังในเรื่องของลักษณะของแต่ละเกมแต่ละช่วงวัยด้วย
ครับ ครับ อืมระหว่างงานละครกับละครพื้นบ้านเนี่ย
อืม ค่ะ
อย่างไหนที่ชอบมากกว่ากันนะครับ
มันก็คนละแบบนะคะมันก็คนละแบบตรงว่ามันก็ถามว่าชอบอันไหนมากกว่ากัน
คนละแบบใช่ไหมครับ
มันคนละแบบแล้วก็มันมีความสนุกความท้าทายต่างกันมากกว่าอืม
อืมครับๆๆอืม
พวกละครพื้นบ้านจักรๆวงศ์ๆเนี่ย
ครับ
มันมีความแฟนตาซีเยอะอภินิหารเยอะ
ครับ อืมๆๆ
คนเล่นเองจินตนาการก็ต้องเยอะ
ใช่ ใช่ใช่
คือเพราะว่าด้วยความที่มันจะต้องมีเอฟเฟกต์มี CG เนอะด้วยเทคโนโลยีสมัยนั้นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราต้องจินตนาการเยอะมากตอนเราก็เด็กๆเราก็ไม่คิดอะไรเยอะไงสนุกเฉยๆเออเออก็สนุกดีอะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่ครับใช่ ครับ อ่า ใช่ใช่ จริงๆครับก็ถือว่าเหมือนช่วงยุคหนึ่งในสมัยนั้นนะครับที่ตอนนี้ผมว่าก็ยังฮิตกันอยู่ก็ยังมา
อืม ค่ะ ใช่ ก็ยังจริงๆพวกละคร จักรวงศ์หรือพื้นบ้านหรืออภินิหารเยอะๆอะไรจริงๆเพราะว่าทุกยุคอะเด็กๆก็ยังชอบเพียงแต่ว่าอย่างในปัจจุบันพวกเทคโนโลยี
ครับ
CG เอฟเฟกต์ต่างๆมันก็พัฒนามันก็มีความสมจริงมากขึ้นมันก็สนุกมากขึ้น
ครับ ครับเอาละฮะก็เดี๋ยวท้ายนี้นะครับก็ขอขอบคุณคุณตวงมากๆเลยนะครับเดี๋ยวยังไงฝากผลงานนะครับในปัจจุบันที่มีอยู่ด้วยนะครับครับผม
อืม ค่ะ ได้ อืม ค่ะ ค่ะก็ตอนนี้ส่วนใหญ่ตรงก็จะมาทำพิธีกรค่อนข้างเยอะ
ฮะ
ไม่รู้จะทันหรือเปล่ายังมีละครค่ะช่องวันดงพญาเย็นฝากอยู่ด้วยไม่รู้จะ
<laughs>
on air ไอ้ยไม่รู้จะแบบจบอวสานไปหรือยังแต่ก็ใกล้แล้วกำลังสนุกอันนี้ก็เป็นก็ยังคงเป็นแนวแฟนตาซีนะมีความแบบว่าแฟนตาซีชุดไทยเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลายๆคนก็ชอบตรงใส่ชุดไทยบ้าง <laughs> นะยังไงก็ฝากด้วยละกันนะคะ
ครับ ครับ อืมใช่ใช่ใช่ ครับอย่าลืมนะครับดงพญาเย็น <laughs> ครับผม
เออแอบดูนะคะฝากแอบดูด้วย
ครับผม
ค่ะ
โอเคก็ขอบคุณมากๆเลยครับที่มาเป็นเกียรติวันนี้ครับครับขอบคุณครับ
ได้ขอบคุณเหมือนกันค่ะค่ะ เสด็จพ่อได้แต่งตั้งเจ้าแก้วนาคาเป็นรัชทายาทลำดับที่หนึ่ง เหตุใดเจ้าถึงคิดก่อการช่วงชิงราชบัลลังก์เยี่ยงนี้ เจ้าดองก้อนคำ